สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้ค่ะที่กำลังเพลิดเพลินนะคะกับการช้อปปิ้งเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะคะอยากจะเล่นในส่วนของเครื่องดนตรีนะคะจะเป็นอูคูเลเล่กีตาร์หรือว่าคีย์บอร์ดนะคะก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราได้ค่ะและสำหรับนะคะวันนี้ต้องขอแนะนำค่ะในส่วนของเครื่องดนตรีตรงนี้นะคะกับอิเล็กโทน100 เสียง 100 จังหวะนะคะรุ่น XTS 5089 ตรงนี้นะคะสำหรับเครื่องนี้ค่ะสามารถปรับเปลี่ยนเสียงตรงนี้เป็นเครื่องดนตรีไทยก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขิมระนาดออร์แกนต่างๆนะคะรวมถึงเครื่องดนตรีสากลจะเป็นเสียงสตริงกีตาร์ตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้และที่สำคัญค่ะยังสามารถปรับเปลี่ยนจังหวะเล่นนะคะในส่วนของเพลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นบทเพลงลูกทุ่งนะคะลูกกรุงบทเพลงสากลต่างๆได้ทั้งหมดเลยอยู่ในเครื่องนี้เครื่องเดียวค่ะเพราะว่าเครื่องดนตรีตัวนี้นะคะถูกออกแบบมาให้เล่นแบบง่ายๆค่ะใครที่นับนิ้ว 1-7 ได้ก็สามารถเล่นเครื่องดนตรีตัวนี้ได้แล้วนะคะใครที่สนใจค่ะก็สามารถเข้ามาเรียนดนตรีแบบง่ายๆนะคะโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะโดยอาจารย์สุรชัยก้อมน้อยของเราค่ะเรานะคะก็ยังมีการบันทึกเทปนะคะในส่วนของรายการนี่สิของจริงแล้ววันนี้นะคะเราก็ยังได้รับเกียรติจากอาจารย์สุรชัยก้อมน้อยนะคะเป็นอาจารย์สอนคีย์บอร์ดที่จะมาแนะนำนะคะในส่วนของวิธีการเล่นแบบง่ายๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะในส่วนของวิธีการเล่นแบบง่ายๆเลยนะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะใช้เครื่องไฟฟ้าอะไรก็ช่างค่ะต้องมีปุ่มเปิดปิดค่ะเริ่มต้นนะคะจากปุ่ม on off ค่ะเป็นปุ่มใช้สำหรับเปิดปิดหรือว่าปุ่มแดงนั่นเองค่ะสำหรับปุ่มที่2ค่ะ MAIL volt ตัวนี้นะคะใช้สำหรับปรับหรือว่าลดเสียงนั่นเองนะคะจะเบาสุดจนถึง0เลยแล้วก็ดังสุดจนถึงเลข15ค่ะอันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจนะคะและสำหรับค่ะข้อที่3นะคะเรามาเพิ่ม rhythm นะคะ volume นะคะให้ได้ถึง15ค่ะข้อที่4ค่ะ ตัวนี้จังหวะจะเดินขึ้นมาแล้วนะคะด้วยปุ่ม start stop ค่ะ และสำหรับข้อที่5ค่ะ ปุ่ม rhythm นะคะไว้เลือกจังหวะนะคะตรงนี้ก็มีจังหวะมากมายไม่ว่าจะเป็น Begin รหัส03นะคะ Slow Zone 82นะคะ3ชา34ลำวงหมอลำเบอร์07นะคะ Slow Lock 99หรือว่าบอนค่ะรหัส08และสำหรับนะคะในส่วนของข้อที่6ค่ะเป็นปุ่ม Tempo เพื่อปรับหรือว่าลดความเร็วนั่นเองนะคะตัวนี้ก็แล้วแต่จังหวะของเพลงนะคะ ปรับช้าปรับเร็วได้ และสำหรับข้อที่7นะคะข้อนี้สำคัญมากค่ะคุณลูกค้าสามารถเลือกเล่นได้ตามใจชอบนะคะสำหรับปุ่มซิงเกิลรูปนิ้วเดียวนะคะคือการเล่นคอร์ดแบบง่ายๆสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเป็นนะคะตรงนี้ก็สามารถใช้ในปุ่มซิงเกิลช่วยได้ค่ะ เสียงเบสเสียงคอร์ดออกมาครบแล้วตอนนี้หรือว่าใครที่เป็นกันอยู่แล้วค่ะสามารถกดปรับไปได้นะคะที่ปุ่ม finger ค่ะหรือว่าการเล่นเต็มคอร์ดนั่นเอง นะคะสังเกตความแตกต่างของนิ้วมือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์หยุดจังหวะตัวนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูข้อ 9 กันดีกว่านะคะว่าเครื่องดนตรีตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างค่ะคุณสามารถปรับเปลี่ยนนะคะเป็นเครื่องดนตรีไทยเครื่องดนตรีสากลได้มากมายกันทีเดียวไม่น่าเชื่อนะคะว่า XTS 5089 รุ่นนี้นะคะอยู่ที่ราคา 1,890 บาทเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะคะจากโทนแรกนะคะเสียงแรกเลยก็คือเสียง 00 นะคะหรือว่าเสียงเปียโนค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเสียงไทยๆกันบ้างดีกว่านะคะอยู่ที่รหัส 01 นะคะหรือว่าเสียงขิมค่ะ โอ้โหหนูนึกว่ามีคนมาตีขิมอยู่นะเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเสียงจากคีย์บอร์ดนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับเสียงขิมแล้วก็ต้องตามด้วยเสียงระนาดกับเบอร์รหัส 02 ค่ะ ค่ะแล้วก็ตามด้วยนะคะรหัส 04 กับเสียงแซกโซโฟนค่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อนะคะราคาเพียงแค่ 1,890 บาทสามารถทำอะไรได้มากขนาดนี้04 ผ่านไปนะคะแล้วก็ตามด้วยรหัส 07 นะคะเป็นเสียงทรัมเป็ตค่ะ แล้วก็ยังมีเสียงสตริงด้วยนะคะก็คือรหัส 14 บางท่านเนี่ยอาจจะสงสัยนะคะว่าเสียงสตริงเนี่ยคือเสียงอะไรค่ะเสียงสตริงนะคะก็คือการนำเสียงในส่วนของไวโอลีนนะคะหลายๆตัวมารวมกันจนเป็นเสียงสตริงแบบนี้ และก็ตามด้วยนะคะรหัสค่ะหมายเลข 15 นะคะเป็นเสียงออร์แกนค่ะ สามารถใช้เล่นกับบทเพลงหมอลำนะคะบทเพลงไทยๆได้ ถ้าใครสนใจนะคะเข้ามาชมวิธีสาธิตการเล่นแบบง่ายๆได้นะคะขยับเข้ามาใกล้ๆได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นเสียงกีตาร์ก็มีด้วยนะคะ โอ้โห นี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะคะสำหรับการเล่นดนตรีแบบง่ายๆกับคีย์บอร์ด XTS 5089 ตรงนี้ อาจารย์จะมีบทเพลงมาสาธิตไหมคะในวันนี้ เพลงช้างก้านกล้วยนะคะ เป็นบทเพลงที่แบบว่าทดสอบนะคะในส่วนของเชาวแล้วก็สติปัญญามากนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะนับนิ้ว 1-7 ได้น้องๆหนูๆที่เรียนอนุบาลก็สามารถเล่นได้นะคะ กับบทเพลงช้างก้านกล้วยนะคะ บทเพลงนี้เราจะมาใช้จังหวะริทึมนะคะกับเบอร์ 03 หรือจังหวะ begin ค่ะ ตอนนี้จังหวะมาแล้วนะคะ แล้วก็ปรับความเร็วไปอยู่ที่ 80 นะคะ ตอนนี้จังหวะมาแล้วนะคะ เดินเป็นเพลงช้างแล้ว แล้วทีนี้เสียงโทนค่ะ เราปรับไปที่ 02 นะคะ เป็นเสียงระนาด แล้วก็กดตามเลขได้เลยทีนี้ โอ้โห กดตามตัวเลขเท่านั้นเอง 1 2 3 4 5 6 7 เท่านั้นเองนะคะ ก็สามารถเล่นดนตรีแบบง่ายๆกันได้แล้วค่ะ วันนี้ 1,890 บาทนะคะ มีระยะรับประกันให้กับคุณลูกค้าถึง 1 ปีเต็มๆเลย แล้วก็ยังมีอาจารย์สุรชัยค่ะ ที่วันนี้ให้เกียรตินะคะ มาสาธิตวิธีการเล่นแบบง่ายๆกันด้วยค่ะ โอ้โห โอ้โห อย่างนี้เด็กๆก็เล่นได้นะคะ แน่เปลี่ยนเป็นเสียงระนาดละ รับรองว่าน้องๆชอบอย่างแน่นอนนะคะ หลังจากเลิกเรียนมาแล้วนะคะ มีคีย์บอร์ดตัวนี้ XTS 5089 นะคะ รับรองว่านะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อย่างแน่นอนนะคะ เป็นนักดนตรีได้ง่ายๆ ราคาไม่แพงด้วย โอ้อาจารย์มีแบบว่าเพิ่มจังหวะได้ด้วยนะ จะช้าจะเร็วตัวนี้สามารถปรับได้
นี่สิของจริง